เอาเราอยู่ไหนกันนะลูก เอาโยโย่ เอา ไอ้ น้ำ เสียงน้ำ เอา สนใจมากเลย น้ำ น้ำมาให้นกกินลูก จ๋า เดี๋ยว น้ำมาให้นกกิน ให้นกกิน เอ้ย เย่ เนี่ยจ้ะ นั่นนั่นเยอะ <laughs> อยากตะ เยอะ อือฮึอือฮึ จุ ไอจุจุ ไอจุปุจุปุ อือฮึ อายุโอ้ มานี่มาอายุงงกูอัฟเฟอร์ so viel Apfel อืม viele นั่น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  อันนั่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 น โอ้โห อายุ เป็นไงลูก ที่ไหนเราอยู่ไหนกันเนี่ย หืมอยากเดินเล่นน่ะ ไม่สนใจแม่เลย ไม่หิวนมเลย อันนั้นน่ะ อายุ ไฮโล วู้ เตะเลย เตะ ไฮโล เตะเลย เตะ คิก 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 เตะ คิก คิก ดัด ดา ฟิลิก ฟิลิก มา เตะ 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 โย ไหน เดี๋ยว เอา เอา เราอยู่ไหนอะลูก นี่แน่ อร่อยไหมลูก
Hm? Lecker, ne?
ไวฮันโอ้
Ja, lecker Apfel.
โกรสมุน งอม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 ทางนี้ โอ้
Mhm.
งูเล็กอะ
Gell, schön saftig, ne? So frisch vom Baum, ne? Mhm. Mhm.
โอ้ อร่อยไหม
Brauchst du Felix einkaufen? Wir sind genug. Wir sind genug von mir rein und einfach sagen. มันไปซื้อเขามันก็เป็นเงินอ่ะนะเรามีเต็มต้นเราก็เอา
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
เออ แต่บางคนเขาปลูกไว้ดูเวลาจะกินก็ไปซื้อกินบางคนน่ะ
อยู่นี่กินอยู่นี่แหละครับ
อืม อืม จิ๋ว Das ist genug. ได้หลายกิโลนะเนี่ย แป๊บเดียวก็เต็มถังเลย อืม โอ้ กินทุกลูกเลยเหรอลูก อืม นั่น อืม อืม อร่อยไหม โอ้มันอร่อยมากเลยวู้ ฟีลอร่อยมากเลย อืม แซ่บหลายอู้เบิ่งดู อู้ กัดลูกนั่นกับกัดลูกนี่อยู่พุ่นน่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ยตายแล้วโอ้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  อืมมันอร่อยมากเลยอืมเอาของเก่าออกก่อน อืม อืม <laughs> อืม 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 อร่อยไหม ไม่ได้ลูกไม่ได้ กินใบไม้ไม่ได้ลูก ใบไม่ได้ อือหือ เอา อะ ทำไมหนูหยิบ หยิบกินหลายลูกมา กินลูกเดิม เยอะ
Der kleine Apfelbaum.
เยอะ เป็นนะถ่ายรูป ถ่ายรูปให้ลูก ได้แอปเปิลกลับบ้านเยอะแยะเลย หืม หืม อร่อยเลย อร่อยฟีลิกเลย อู้ อืม อืม เยอะฟิล อืม โอ้เก็บคืน ส่งคืน สรุป อ่าไม่มีโปรตีนเลยไม่ใส่อะไรเลย ไม่ไม่ใส่หมูไก่
ไม่ไม่ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ
ไม่มีเนื้อสัตว์นาน
ผัดเจค่ะ
อืม ใส่แต่น้ำมันหอยกับ อ่า ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ผงนัวนิดหน่อย
ผงนัว ถ้าชอบหวานเดี๋ยวจะตัดให้น้ำตาล
อ๋อไม่เป็นไร
จะให้หนูชิมแล้ว
น่าอร่อยมากค่ะ